สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ เจอกันวันลอยกระทงนะคะ ก็สวัสดีวันลอยกระทงนะคะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะ ก็ ใครที่มีคู่ไปลอยก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปลอยนะคะ ก็ <laughs> ไม่ต้องเสียใจนะคะ อยู่เป็นเพื่อนพรรณภาค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปเนาะ <laughs> วันนี้นะคะเจอกันนะคะก็มีพิเศษหน่อยสำหรับวันนี้นะคะพรรณภามา พิเศษให้ก็จัดโปรนาทีทองให้กับ FC นะคะสำหรับวันลอยกระทงนะ วันนี้มีโปรนาทีทองมานะคะ เดี๋ยวดูกันว่าโปรนาทีทองจะมีอะไรบ้างนะคะ จะเด็ดขนาดไหนนะคะสำหรับนาทีทองวันนี้ห้ามพลาดนะคะ ค่ะมาดูโปรวันลอยกระทงนะคะ จัดชุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกกล่องนะคะ ทุกกล่อง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ นาทีทองแค่ 20 ชุดเท่านั้นนะคะ 20 ชุดค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าในแต่ละชุดมีอะไรบ้างนะคะ ชุดที่1นะคะพรรณภาจะทำเป็นชุดไว้นะคะ ชุดที่ 1 มีโวคาโนนะคะโวคาโนอย่างนี้นะคะพรรณภาเปิดราคาอยู่ที่ 250 บาทนะคะ แล้วก็ จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ150 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเพชรจอมทองนะคะ100เป็นศิลานักปราชญ์100นะคะ ทั้งหมด 4 ต้นนี้นะคะ ยอดนะคะ600 บาทถ้วนนะคะ600 บาทถ้วนนะคะ1กล่องเนี่ยค่ะจะมูลค่า600 บาทถ้วน รวมค่าส่งอีกเป็น650นะคะ แต่นะคะ วันนี้ไม่ขายนะคะ โปรนาทีทองนะคะ เราไม่ขาย650ค่ะ ขายแค่เพียงนะคะ350 บาทเท่านั้นนะคะ350 บาทฟังไม่ผิดนะคะ มีแค่ 20 ชุดเท่านั้นนะคะ ย้ำว่ามีแค่ 20 ชุดเท่านั้นนะคะสำหรับโปรวันลอยกระทงนะคะ แบ่ง FC นะคะ350 บาทชุดที่ 1 ค่ะ มาดูชุดที่2นะคะ ชุดที่ 2 มีอะไรนะคะ ก็จะมีอันนี้จะเป็น สัต เป็นสัตตบงกฎนะคะ สัตตบงกฎ1ต้นนะคะ สัตตบงกฎ1ต้น แล้วก็จะมีโวคาโนเหมือนกันโวคาโนนะคะ1ต้นเหมือนกัน มีมหาชัย1ต้น มีเทพเทวฤทธิ์1ต้นค่ะ ในชุดนี้นะคะก็จะรวมอยู่ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกตะกร้านะคะจะมีมูลค่า600 บาทนะคะ650 รวมส่ง แต่วันนี้พรรณภาขอแค่นะคะ350 รวมส่งนะคะ ชุดนี้นะคะ350 ยอดโอน350 ยอดปลายทาง370นะคะ370มาดูชุดที่3นะคะ ชุดที่3มีอะไรบ้าง โวนะคะโว1ต้นนะคะแล้วก็มณี ไม่ใช่สิณเมืองนนท์แผงนะคะ1ต้นมณีล้อมเพชรนะคะ1ต้นนี่หน้านี้นะคะแล้วก็จะเป็นศิลานักปราชญ์ค่ะศิลานักปราชญ์นะคะ เปิดมาอยู่นะคะนี่แล้วก็หลอดใหม่กำลังจะมานะคะสำหรับศิลานักปราชญ์เนาะนี่ชุดที่3นะคะอันนี้เป็นกล่องที่3นะคะชุดที่3ก็ มูลค่า350รวมส่งค่ะมาดู ชุดที่4ชุดที่4นะคะมีอะไรบ้างมีดารานพรัตน์นะคะ1ต้น มี อะไรนะ มณีล้อมเพชรนะคะ1ต้นศิลานักปราชญ์นะคะ1ต้น พรเจ้าสัวนะคะ1ต้นใครชอบชุดนี้นะคะชุดที่4ชุดนี้คือชุดที่4นะคะใครชอบนะคะบอกได้เลยค่ะชุดที่4คุ้มมากๆสำหรับโปรวันลอยกระทงนาทีทองจริงๆค่ะ แล้วก็ชุดที่5นะคะจะเป็นโว1ต้นนะคะให้ชมน้องเปิดมาอยู่นะโว1ต้นนะคะแล้วก็จะมีศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์ก็ด่างสวยณเมืองนนท์นะคะ1ต้นณเมืองนนท์1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นราศีมีนนะคะแผงนะคะมีราศีมีนแผงนะคะ ใครชอบชุดนี้นะคะก็ชุดที่5นะคะสำหรับชุดนี้นะเป็นชุดที่5ค่ะ ค่ะถัดมานะคะชุดที่6มีดารา1ต้นค่ะดารานพรัตน์1ต้น เมืองเกาะเกร็ด1ต้นนะคะแล้วก็นาง มณีวาสนา1ต้นเจ้าสาว1ต้นนะคะเจ้าสาว1ต้นนะคะชุดนี้นะคะแค่350บาทเท่านั้นนะคะย้ำว่า350เท่านั้นน่าเอฟมากนะคะ บอกเลยว่าครึ่งราคานะคะพรรณภาจัดให้โปรนาทีทองลดครึ่งราคานะคะ ชุดที่7นะคะชุดที่7ก็จะเป็นโวคาโนนะคะโวคาโนสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ1ต้นแล้วก็จะมีเจ้าสาวนะคะ1ต้นมีมณีล้อมเพชรแผงนะคะสวยๆอย่างนี้1ต้นแล้วก็นางมณีวัสนาอีก1ต้นนะคะนางมณีวัสนา เนาะ ชุดที่7นะคะใครชอบชุดที่7นะคะบอกได้เลยนะคะ ย้ำว่ามีแค่20ชุดนะคะ ถ้าหมดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชุดที่8นะคะจะเป็น โวคาโนนะคะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ด่างสวยๆอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นมณีอ้อต้นนี้เป็นสัตตบงกฎนะคะสัตตบงกฎเนาะไม่ใช่มณีนะคะสัตตบงกฎ1ต้น เมืองเกาะเกร็ด1ต้น เทพเทวฤทธิ์1ต้นค่ะชุดนี้นะคะนี่ชุดนี้เนาะ แค่โวนี่ก็คุ้มแล้วนะคะกับสัตตบงกฎเนาะ ชุดที่8ค่ะ ถัดมาเป็นชุดที่9ชุดที่9ก็จะเป็น โวเหมือนกันนะคะโวเหมือนกันโวนะคะ โว1ต้น ตามด้วยมณีล้อมเพชร1ต้นค่ะ แล้วก็จะเป็นมหาชัย1ต้นแล้วก็จะเป็นเทพเทวฤทธิ์1ต้น4ต้นนะคะ ถัดมานะคะจะเป็น ชุดที่10ค่ะชุดที่10มีอะไรนะคะชุดที่10มีอะไรก็จะมีสีเลิกงามค่ะ โอ้สีเลิกงามต้นนี้โคตรคุ้มนะคะคุ้มมากๆต้นโตแล้วนะคะต้นโตแล้วสีเลิกงาม1ต้นมหาชัย1ต้น มณีวาสนา1ต้นแล้วก็เพชรจอมทองนะคะ1ต้น350 บาทค่ะ ค่ะชุดที่11นะคะชุดที่11จะมีอะไรบ้างมีสีเลิกงาม1ต้น มี มณีล้อมเพชร1ต้นไม่ใช่เขาไม่ด่างนะคะเนี่ยเขาด่างนะคะด่างแต่อาจจะด่างน้อยนะคะแล้วก็ณเมืองนนท์1ต้นมณีวาสนานะคะ1ต้น นี่4ต้นนะคะชุดที่11ชุดที่12มีอะไรนะคะ12มีอะไรมีเพชรมาลินค่ะเพชรมาลิน คุ้มมากๆนะคะมีเพชรมาลินแบ่ง1ต้นแล้วก็ศิลานักปราชญ์มีเจ้าสาวนะคะมีมหาชัยนะคะชุดนี้นะคะ350 บาทชุดที่12นะคะชุดที่12มาชุดที่13โวต้นโตๆเลย โวต้นโตๆเลยสวยๆเลยโว แล้วก็มณีล้อมนะคะมณีล้อมแล้วก็จะเป็นเพชรจอมทองค่ะแล้วก็เป็น เมืองเกาะเกร็ดค่ะชุดที่13นะคะอันนี้เป็นชุดที่13ชุดที่14ชุดที่14ก็จะเป็นโวเหมือนกันนะคะโวเหมือนกันแดงสวยๆอย่างนี้แหละเนี่ยโว โว แล้วก็จะเป็นมาสัตตบงกฎนะคะต้นนี้เป็นสัตตบงกฎเนาะ สัตตบงกฎนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ้าสาวค่ะเจ้าสาวแล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะชุดที่14ถัดมาชุดที่15ชุดที่15ก็จะเป็นโวคาโน่นะคะ1ต้น จะเป็นกินนารีเทิดเพชรนะคะกินนารีเทิดเพชรนะคะ1ต้นแล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้เนาะ1ต้นแล้วก็จะเป็นจตุรเทพ1ต้นนะคะ นี่คือ350 บาทค่ะ ค่ะมาดู ชุดที่16นะคะ16เป็นอะไรนะคะ อมรนะคะอมร1ต้นนะคะอมร1ต้นค่ะแล้วก็จะเป็น เพชรติวานนท์ เป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะรัตนรุ่งเรืองแล้วก็จะเป็นจตุรเทพนะคะ16เนาะถัดมาเป็นชุดที่17นะคะจะเป็นโวคาโนนะคะโวคาโน1ต้นมณีล้อมเพชรนะคะ1ต้นค่ะแล้วก็จะเป็นเพชรติวานนท์นะคะ1ต้นสวยๆแล้วก็จะเป็นเทพสายลุงค่ะเทพสายลุงก็สวยค่ะชุดที่17นะคะชุดที่18ค่ะ18ก็จะเป็นโวเหมือนเดิมนะคะหลักๆก็จะเป็นโวคาโน่1ต้นมณีล้อมเพชรแผง1ต้นนะคะแล้วก็ณเมืองนนท์1ต้นค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์เมืองนะคะ1ต้นอาจารย์เมืองชุดที่18นะคะมาชุดที่19ค่ะชุดที่19ก็จะเป็นโวนะคะโวคาโน่1ต้นแล้วก็จะเป็นมณีนพรัตน์นะคะมณีนพรัตน์นะเปิดด่างมาอยู่นะคะเอาไปเลี้ยงนะคะเดี๋ยวน้องก็เปิดมาเยอะนะคะมณีนพรัตน์แล้วก็จะเป็นราศีมีนแผงนะคะแล้วก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดค่ะเมืองเกาะเกร็ดนะคะ350 บาทค่ะแล้วก็ถัดมานะคะถัดมาจะเป็น อมรนะคะอมรรัตนโกสินทร์ชุดที่20นะคะอมรเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านแล้วก็จะเป็นราศีมีนนะคะราศีมีนแผงนะคะแล้วก็จะเป็นเพชรติวานนท์เพชรติวานนท์เนี่ยนะคะน้องเปิดมานะเพชรติวานนท์เนี่ยค่ะต้นโตด้วยค่ะก็ทุกชุดนะคะก็จะราคาอยู่ที่350รวมส่งยอดโอนนะคะถ้าปลายทางก็จะเป็น370นะคะวันนี้นะคะเฉพาะวันนี้เนาะเป็นชุดโปรนาทีทองนะคะมีแค่20ชุดเท่านั้นนะคะถ้าท่านใดไม่ทันก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะณที่นี้เพราะพรรณภามีไม้พรรณภาก็จะเอามาแบ่งนะคะให้ FC ไปเลี้ยงในราคาที่แบบ ครึ่งราคาไปเลยค่ะ ค่ะเหมือนเดิมนะคะ350เนี่ยรวมส่งแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นยอดปลายทางก็ต้องเป็น370นะคะ370ก็มีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบปลายทางนะคะ ท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะอย่าลืมกดนะคะติดตามไว้นะคะกดไลค์กดติดตามให้พรรณภาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือเลี้ยงไม้ต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้มาแบ่งปัน FC นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะท่านที่ยังไม่มีเบอร์โทรนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 22745 หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ หรือจะ inbox มาทาง เพจพรรณภาขาเลาะ หรือเป็นเฟซส่วนตัวพรรณภาสารธรรมก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอให้ FC ทุกท่านนะคะ หรือว่าถ้าคนที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวลอยกระทงให้มีความสุขนะคะ อย่าไปกับกระทงนะคะ <laughs> ไปลอยแค่กระทงแล้วก็กลับมานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ